สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูแนนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สืบเนื่องจากคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องคำบุพบทไปและมีแบบฝึกให้นักเรียนไปทำลงสมุดเล่มใหญ่ คาบนี้เราก็จะยังอยู่ในหัวข้อเดิมนั่นก็คือคำบุพบทนะคะ เพราะว่าวันนี้คุณครูมีแบบฝึกใหม่มาให้นักเรียนได้ทำเพื่อเพิ่มความเข้าใจในเนื้อหาเรื่องนี้ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำแบบฝึกนะคะเรามาทบทวนสิ่งที่เราเรียนไปเมื่อคาบที่แล้วดีกว่าค่ะ คำบุพบท คำบุพบทคือคำที่ปรากฏหน้าคำนามหรือคำสรรพนามเพื่อบอกความสัมพันธ์ระหว่างคำนั้นกับคำอื่นในประโยคเดียวกัน เราจะได้เรียนทั้งหมด 7 ชนิดนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ชนิดแรกนะคะคำบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ ชนิดที่ 2 คำบอกความเป็นเจ้าของ ชนิดที่ 3 คำบอกผู้รับผล ชนิดที่ 4 คำบอกความมุ่งหมาย ชนิดที่ 5 คำบอกความเกี่ยวข้อง ชนิดที่ 6 คำบอกเวลา และชนิดสุดท้ายนะคะคำบอกสาเหตุค่ะ คำบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ มีคำว่าบน ใน ใกล้ ไกล ใต้ นอก ที่ ตรง เหนือ ข้าง ริม ณ คำบอกความเป็นเจ้าของ มีคำว่าของ แห่ง ใน คำบอกผู้รับผล มีคำว่าแด่ แก่ คำบอกความมุ่งหมาย มีคำว่าเพื่อ สำหรับ คำบอกความเกี่ยวข้อง มีคำว่ากับ จาก ต่อ ด้วย โดย ระหว่าง คำบอกเวลา คำว่าเมื่อ กระทั่ง ตั้งแต่ จน ตอน คำบอกสาเหตุ เพราะ สรุปความรู้นะคะ คำบุพบทอยู่หน้าคำนามหรือคำสรรพนามในประโยค เพื่อบอกเวลา บอกตำแหน่งที่ตั้ง สถานที่ บอกสาเหตุ บอกความเป็นเจ้าของ ความเกี่ยวข้อง ความมุ่งหมาย หรือบอกผู้รับผล ทำให้ประโยคสื่อสารนั้นมีใจความที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าค่ะ ให้นักเรียนจดลงใส่สมุดเล่มใหญ่ทำต่อจากคาบที่แล้วนะคะ แบบฝึกหัดแรกค่ะ ให้นักเรียนเลือกประโยคไปเขียนให้ตรงกับภาพ แล้วสังเกตคำที่ขีดเส้นใต้ คุณครูจะอ่านโจทย์ทั้ง4ให้นะคะ พลายงามถูกขุนช้างลวงเข้าไปในป่า นางพิมพิลาไลยนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ การดื่มนมมีประโยชน์สำหรับพวกเรา คุณพ่อทำงานหนักเพื่อลูก จากรูปที่คุณครูได้แนบไปนะคะ ไหนนักเรียนลองเดาซิว่าข้อนี้ควรจะตอบอะไรคะ เชื่อว่านักเรียนทุกคนทำเสร็จแล้ว งั้นเราไปดูรูปต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ จากรูปนี้ เราควรตอบอะไรดีคะ โอเคค่ะ งั้นเราไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ แล้วรูปนี้ล่ะคะ จะตอบอะไรดีนะ ไปที่ข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เราเสร็จแบบฝึกหัดแรกไปแล้ว แต่เรายังมีแบบฝึกหัดที่เหลืออยู่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำบุพบทต่อไปนี้ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง คุณครูให้มา5คำนะคะ มีคำว่าโดย ต่อ ตาม ริม สู่ และมีโจทย์ให้นักเรียน5ข้อค่ะ ลองอ่านโจทย์แล้วนำคำตอบที่แนบอยู่เป็นช่องทั้ง5ช่องลงไปใส่ในโจทย์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เราไปที่แบบฝึกหัดสุดท้ายกันเลย ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำบุพบทในประโยคและบอกหน้าที่ของคำบุพบท คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ เกษตรกรต้องทำงานตั้งเช้าตรู่ คุณครูขีดเส้นใต้คำว่าตั้งแต่นะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนบอกหน้าที่ของคำนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ลอกโจทย์ลงในสมุดแล้วเริ่มทำกันเลยค่ะโอเคค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องคำบุพบท คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความเข้าใจในเรื่องคำบุพบทมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเรามาพบกันต่อคาบต่อไปค่ะ